คนวันนี้เราก็จะมาถอนกำไรจากแอป Droprich ค่ะอุ้ยตื่นเต้นอ่ะ นี่เลยค่ะทุกคนหน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็กดเข้าไปค่ะอ่ะ สินค้าทั้งหมดก็จะมีประมาณ ห้าหกสิบ กว่าแบรนด์นะคะ เราอยากใครกับชิ้นไหนเราก็แค่มี ไอ ดี code ค่ะ ทีนี้เราก็กดเข้าไปตรงที่บัญชีนี้นะคะ ถ้าเราจะถอนเงินนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดไปตรงที่ cash ค่ะทุกคน ขึ้นมาหน้านี้เลยนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็กดไปตรงอันนี้ลูกค้ามาช้อปปิ้งทั้งนั้นเลยนะคะโอ้มาแบบรัวมากค่ะ นี่เลยทุกคนแล้วก็กดไปตรงที่ถอนนะพอเรากดถอนเสร็จปุ๊บเราก็เลือกธนาคารให้ถูกต้อง วันนี้เราจะถอนอยู่ที่ประมาณอ่ารอบที่แล้วเราถอนไปประมาณ ห้าหมื่นอ่ารอบนี้ก็ สี่เก้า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 อ่าสี่เก้าแล้วกันนะทุกคนนะอุ้ยตื่นเต้นอ่าถอน Bitcoin ค่ะ ทีนี้เราก็กดถอนแบบนี้เลยนะคะ พอเรากดถอนเสร็จปุ๊บมี โอ ที พี มาให้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนะก็กดแบบนี้เลยจ้าเออ ดำเนินการสำเร็จนะคะนี่เลยค่ะมีสลิปให้ด้วยนะคะ สลิปสวยมาก แล้วก็เงินจะเด้งเข้าธนาคารประมาณบ่ายสองสามสิบห้านะตอนนี้ก็สามสิบสี่นะคะ ก็มีการหักภาษีแบบถูกต้องนะคะหักภาษีเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็เอาไว้ช้อปปิ้งนะคะ ทุกคนแล้วก็กำไรจะเด้งเข้าเราอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ บาทนะคะ แล้วกลับสู่หน้าหลักค่ะแล้วก็กลับไปดูในธนาคารของเราค่ะทุกคนเอาอีกหนึ่งนาทีกำไรจะเข้าแล้วนะคะอะขออนุญาตใส่รหัสแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ตื่นเต้น ทีนี้ เราก็มาดูนะทุกคนนะสามสิบห้าใช่ไหมเราก็กด อันนี้เรามาที่ธนาคารเราก็กด reset ค่ะ นี่ มาแล้วจ้าอุ้ยเข้าไวมากอ่ะแบบตื่นเต้นว่าอุ้ยเข้าแล้วทีนี้เราก็ไปถอนที่ตู้ธนาคารนะคะ นี่เลยทุกคนกำไรเข้าแล้วเราก็มาถอนที่ตู้เลยจ้าไม่ตื่นเต้นอ่ะ อันนี้มันถอนได้รอบละสามหมื่นใช่ไหม กดยืนยันเลยนะ อ๋อมันต้องสแกนก่อน <laughs> อุ้ย เงินจะมาแล้ว อุ้ยมาแล้วสามหมื่น นี่เราก็เอาเพิ่มค่ะ เก็บไว้ก่อน <laughs> ไป ตื่นเต้นมาก เราพี่จ่ายให้ค่ะขอบคุณค่ะ